ก็สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องแสงเชิงคลื่นนะคะ ต่อจาก ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนการคำนวณไปนะคะ ก็เป็นการเลี้ยวครั้งที่แล้วเราเรียนการแทรกสอดผ่านแสงเชิงคู่นะคะ เราบอกแล้วว่าการแทรกสอดผ่านสลิดคู่สลิดคู่มี1ช่องสลิดเดี่ยวคือสลิดคู่คือมี2ช่องนะคะสลิดเดี่ยวคือมี1ช่อง ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเป็น สลิดคู่นะคะแถบสว่างกลางนะคะเขาก็จะเท่ากันนะคะแถบสว่างจะเท่ากันหมดเลยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เป็นสลิดเดี่ยว นะคะเมื่อไหร่ก็ตามเป็นสลิดเดี่ยว ให้เรารู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดเป็นสลิดเดี่ยวนะ สลิดเดี่ยวนะคะแถบสว่างกลาง เขียนนะถ้าเมื่อไหร่เป็นสลิดเดี่ยว นะคะสิ่งที่แตกต่างกันรูปที่ออกมานะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาแสงนะคะ เราเอาแสงเนี่ย ผ่านตัวสลิด ผ่านตัวสลิดเดี่ยวนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือรูปที่เราได้มันจะไม่เหมือนกับแสงที่ผ่านสลิดคู่นะคะเหมือนที่เราทำทฤษฎีไปครั้งที่แล้วเนาะก็ถ้าเป็นสลิดคู่นะคะแถบสว่างเขาจะกว้างเท่ากันหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นสลิดเดี่ยวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแถบสว่างกลางจะกว้างที่สุด สลิดเดี่ยวเขียนนะแถบสว่างกลางนะคะทวน ก็จะกว้างที่สุด ทีนี้มาต่อนะคะวันนี้เราจะคำนวณสลิดเดี่ยวอย่างที่เราบอกว่าไม่ว่าเราจะทำสลิดเดี่ยวหรือสลิดคู่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้เป็นสลิดเดี่ยวหรือสลิดคู่หลังจากนั้นเราก็มาแยกว่าโอเคเป็นสลิดเดี่ยวนะคะอย่างข้อนี้ที่เราจะทำคือสลิดเดี่ยว สลิดเดี่ยวเป็นแถบมืดหรือแถบสว่างเขาว่าสูตรที่เราใช้ไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแถบมืด เราจะใช้สูตร n lambda นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแถบมืดนะคะเราจะใช้สูตร n lambda เราจะใช้สูตร n lambda นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ นะคะ เป็นสว่าง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่เป็นแถบสว่าง แถบสว่างปุ๊บนะคะ เราจะใช้สูตร n แถบสว่างปุ๊บนะคะ เราจะใช้สูตร นะคะ n ลบ1/2นะคะ แลมดาอันนี้คือ สลิดเดี่ยว นักเรียนอย่าจำสับสนกันกับสลิดคู่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ สลิดคู่ปุ๊บ ถ้าสลิดคู่นะคะ วิธีการหาแถบสว่างจะเป็น n lambda วิธีการหาแถบมืดจะเป็น n ลบ1/2 แลมดาสลิดเดี่ยวกับสลิดคู่เวลาหาแถบมืดแถบสว่างจะตรงข้ามกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูโจทย์นะคะ ซึ่งฝั่งทางซ้ายของสูตรก็ยังใช้สูตรเดิมนะคะ เราเขียนสูตรไว้ก่อนนะคะครูจะเขียนสูตรไว้ก่อน สูตรก็มี ไซ ไม่ใช่ไซ นะคะ a ไซ เซตา มีอะไรอีกสลิดเดี่ยวนะคะ a นะคะ x ส่วน l ทีนี้เรามาดูว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้อะไรมานะคะ แล้วก็เขาต้องการอะไร โอเคนะ ทีนี้สิ่งที่เขาให้มาตัวแรกนะคะคือแลมดาให้ความยาวคลื่นมา ความยาวคลื่นคือ 450 นาโนเมตรนะคะ ตกกระทบสลิดเดี่ยวที่มีความกว้างของช่อง ความกว้างช่องคือ A นะคะ ความกว้างช่องคือ A ในแนวตั้งฉาก ภาพการเลี้ยวเบนนะคะ จะปรากฏ อยู่จาก พูดมัวแล้วนะคะ ในแนวตั้งฉาก ภาพการเลี้ยวเบนจะปรากฏ บนฉากที่อยู่ห่างออกไปนะคะ 2.5 เมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก นะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก อยู่ห่างออกไป 2.5 เมตร แปลว่า ฉากสลิดเดี่ยวเนี่ยกว้าง 250 ไมโครเมตรนะคะ ในแนวฉาก แล้วฉากเนี่ยอยู่ห่างจากสลิดออกไประยะจากสลิดไปถึงฉากก็คือ L ข้อกอไก่ให้หาขนาดมุม ขนาดมุมคือหาเซตานะคะ ที่แถบมืดไฮไลท์เลยนะคะ โจทย์ต้องการแถบมืด อันดับที่ 1 อันดับที่ 1 ตรงนี้หมายความว่าต้องแทนค่า n เท่ากับ 1ทีนี้โจทย์หาขนาดมุมแสดงว่าสูตรต้องเป็นเซตาแถบมืดเราเขียนสูตรเลย แถบมืดของสลิดเดี่ยวคือ n แลมดาแถบสว่างแถบมืดของสลิดเดี่ยวคือ n แลมดา โจทย์ต้องการหาเซตาดังนั้นสูตรที่ใช้ต้องมีเซตานะคะ เราก็จะใช้สูตร 1เราก็ได้ว่า จาก นะคะ a sin เซตาเท่ากับ n แลมดา นะคะ จาก a sin เซตาเท่ากับ n แลมดาแทนค่าเลยนะคะ a คือ ความกว้างของช่องสลิดนะคะ250 ไมโครเมตร ไมโครเป็นคำอุปสรรคนะคะ ไมโครเป็นคำอุปสรรค10กำลังลบ6นะคะ เวลาทำนะคะ เราจะเปลี่ยนหน่วยทุกหน่วยให้เป็นหน่วยพื้นฐาน เราจะไม่เอาคำอุปสรรคมานะคะ เราให้เปลี่ยนไมโครเมตรให้เปลี่ยนเป็นเมตรนะคะ ดึงเปลี่ยนคำอุปสรรคออกมาเป็นพหุคูณ ไมโครเมตรเท่ากับ10กำลังลบ6เท่ากับ10กำลังลบ6นะคะ n เราบอกอยู่แล้วว่าเราหาแถบมืดลำดับที่ 1 ก็เลยใช้ n แลมดา อันดับที่ 1 แปลว่า n คือ 1 นะคะแลมดาก็คือแสงที่เราแลมดาคือความยาวคลื่นก็คือความยาวคลื่นของแสงที่เราใช้นะคะ ก็คือ 450 เหมือนเดิมนาโนนะคะ เป็นคำอุปสรรค เปลี่ยนคำอุปสรรคเป็นพหุคูณ นาโนคือ 10กำลังลบ9นะคะ เวลานักเรียนทำโจทย์ให้นักเรียนระวังนะคะ เพราะว่าฟิสิกส์เนี่ยมันจะผิดที่หน่วย นะคะ ผิดที่หน่วยนะคะ ถ้านักเรียนเปลี่ยน ค่าคำอุปสรรคเป็นพหุคูณที่ผิดอ่ะ มันก็จะคิดเลขผิดเนาะ นาโนนะคะคือ 10กำลังลบ9ดึงออกมาเช็คนะคะ อันนี้หน่วยเป็นเมตรแล้ว วันนี้หน่วยเป็นเมตรแล้วนะคะ คิดได้ ครู ลืมแทนค่าไซน์เซตานะคะ ขยับหน่อยนึง แทนแต่ค่า a นะคะ ลืมไซน์เซตา อันนี้คือ a ใช่ป่ะไซน์เซตา เซตาคือสิ่งที่เราต้องการหานะคะ250คูณ10กำลังลบ6คูณอยู่ย้ายไปหารเราจะได้ ไซน์ เซตาเท่ากับ450คูณ10กำลังลบ9นะคะ ส่วนด้วย250คูณ10กำลัง ลบ6เสร็จแล้วคิดเลขนะคะตัด 5 9นะคะ9หาร5กดเครื่องคิดเลขได้ 1.8 เวลาคิดสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเวลาคิดนะคะเราจะ คิดตัวเลขกับตัวเลขพหูคูณกับพหูคูณนะคะอย่างครูจะเอา9ส่วน5นะคะ ส่วน5เราคิดเป็นทศนิยมยากเราก็เอาคูณ2ทั้งบนทั้งล่างก็จะได้18ส่วน10นะคะ ทำเป็นทศนิยมส่วน10 0 1ตัวก็1ตำแหน่งได้ 1.8 ทีนี้เรามาคิดพหูคูณนะคะก็คือ10กำลังลบ9หาร10กำลังลบ6ลบ6อยู่ข้างล่างตบขึ้นมาข้างบนเป็นบวก6นะคะได้10กำลังลบ9นะคะคูณกับ10กำลัง6จากนิยามว่าเลขฐานเดียวกันนะคะเลขชี้กำลังมาบวกกันลบ9บวก6ได้ลบ3นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมเราต้องการอยากรู้เซตาแต่เรารู้ว่าไซน์เซตาเท่ากับ 1.8 คูณ10กำลังลบ3นะคะ ปรับเป็นเลขสวยๆคือ 0.0018 เราต้องการค่าไซน์หรือเปล่าไม่ใช่เราต้องการค่าเซตาดังนั้นเราหาเซตาอย่างเดียว ต้องติดอาร์คไซน์นะคะก็ได้ ไซน์เซตาเท่ากับ 0.0018 ดังนั้นเซตาเท่ากับอาร์คไซน์ 0.0018 อันนี้คือวิธีการหานะคะอันนี้คือวิธีการหาเนาะต่อมานะคะต่อมา คือ ต่อมานะคะต่อมาคือข้อขอไข่ ข้อขอไข่เกิดอะไรขึ้นนะคะข้อขอไข่โจทย์เขาก็ถามนะคะขอไข่โจทย์ถามว่าเฮ้ย จากข้อนี้จากข้อมูลที่ให้มาอยากรู้แถบสว่างกลาง กว้างเท่าไหร่แถบสว่างกลางของสลิปเดี่ยวต้องกว้างที่สุด เรามาดูรูปการเกิด การเลี้ยวเบนผ่านสลิปเดี่ยว ครูเอาไว้ฝั่งนี้ นี่คือรูปการเลี้ยวเบนนะคะผ่านสลิดเดี่ยวของแสงผ่านสลิดเดี่ยวทีนี้ เวลาเราหาความกว้างนะคะ เวลาเราหาความกว้างเราจะวัดจากแนวกลางนะคะ ถ้าเราหาแถบสว่างกว้างเท่าไหร่ ซูมนิดนึงนะคะมันก็คือ ระยะ สีน้ำเงินนะคะตั้งแต่แถบมืดนี้มาจนถึงแถบมืดนี้แถบมืดก็คือตรงที่มันไม่มีแสงใช่ป่ะดังนั้นตรงนี้คือ n1 ตรงนี้คือ n1 นะคะ จากนี้มานี้นะคะอันนี้คือระยะ ความกว้างของแถบสว่าง อันนี้คือค่าที่เราต้องการหาแต่ว่าเวลาเราหา เราจะหาจากแถบสว่างกลางคือ A0 แนวกลางเส้นนี้ A0 นะคะไปจนถึง N1 ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันคือค่า x อันนี้คือค่า x นะคะแต่แถบสว่างกลางเนี่ยเขากว้างนะคะ เราคิดเฉพาะด้านบนไม่ได้เราต้องคิดด้านล่างด้วยว่ามันกว้างเท่าไหร่ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ถามหาแถบสว่างกลางกว้างนะคะให้เรารู้ไว้เลยว่าเราต้องคิด จาก เราต้องคิดนะคะ เราต้องคิดอะไรนะคะเราต้องคิด x จาก แถบ มืด นะคะโดยที่ความกว้างเนี้ยมันจะเท่ากับ 2x นะคะเพราะครึ่งบนคือ x ครึ่งล่างก็คือ x นะคะแถบสว่างกลางเนี่ยเขาจะเบนออกอย่างนี้แต่เราหาแค่ครึ่งเดียวนะคะดังนั้นเนี่ย เราต้องคิดบนล่างเราก็จะได้ว่ามันคือ 2x ทีนี้เราหา x ก่อนนะคะ คิด x คิด x ก่อนนะ เราก็หา x โจทย์อยากได้ x ใช่ไหมแสดงว่าเราต้องใช้สูตรที่มันมี x นะคะ ใช้สูตรที่มันมี x เราก็ใช้สูตร a นะคะ x ส่วน l เท่ากับ n lambda แทนค่า a a คือ250 ไมโครเมตร 10กำลังลบ6นะคะ คูณกับ x L ห่างเท่าไหร่นะคะปรากฏบนฉากห่างออกไป 2.5 เมตร ฉากไป 2.5 เมตรนะคะและ n ก็คือ 1 เพราะว่าเราต้องหาจากแถบมืดระดับที่ 1 ทำไมหาจากแถบมืดในเมื่อเราหาความกว้างของแถบสว่างเพราะแถบมืดคือบริเวณขอบที่สุด ตรงแถบสว่างกลางแล้วเราก็หาจากขอบนะคะเราหาจาก A1 ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่า A1 อ่ะมันคือตรงไหน A1 คือตรงกลางของตรงนี้นี่ A1 เนี่ยเห็นปะ มันเลยเห็นปะคะมันเลยออกมาหาไม่ได้แล้วคูณกับแลมด้าเขาไม่ได้เปลี่ยนความยาวคลื่นก็เท่าเดิม450นาโนเมตร เสร็จแล้วปุ๊บ กดเครื่องคิดเลขเราจะได้ x ออกมาว่า x คือ 4.5 คูณ 10 กำลังลบ3 เมตร x เดียวคือ 4.5 คูณ 10 กำลังลบ3 2x นะคะ คือ 9 คูณ 10 กำลังลบ3 เมตร เราเปลี่ยน 10 กำลังลบ3ตัวนี้พหุคูณเปลี่ยนเป็นคำบวกศักย์ก็คือ มิลลิเมตรดังนั้นคำตอบของเราก็คือ แถบสว่างกว้างกว้างเท่ากับ 9 มิลลิเมตร เหมือนเดิมข้อข้างล่างใช้ตัวอย่างข้อที่1นะคะครูจะเว้นข้อ2ไว้ให้นักเรียนทำเองนะคะข้อ2เราจะใช้ตัวอย่างข้อที่1วิธีคิดแนวการคิดเหมือนกันหมดเลยนะคะนักเรียนลองเรียนแบบในการคิดดูนะคะคือมันจะได้ช่วยให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ว่าโอเคตัวแปรนี้คือตัวแปรอะไรเวลาไปเจอโจทย์อื่นๆอ่ะเราจะได้รู้คือ เราไม่สามารถเริ่มทำโจทย์ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าโอเคสิ่งที่โจทย์ให้มาคือตัวแปรอะไรก่อนนะคะ ก็คือขั้นตอนของการวิเคราะห์โจทย์นั่นแหละ ต่อมานะคะข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายของวันนี้จริงๆวันนี้ เราต้องจบตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วล่ะนะคะแต่ว่าครูกลัวมันจะยาวไปก็เลยแบ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะวันนี้ หน้านี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ grating grating คืออะไรให้เราดูนะคะ grating เนี่ยเป็นอุปกรณ์ทางแสงอย่างหนึ่งหน้าที่ของ grating คือเขาจะต้องกระจายแสง grating นี่หน้าที่คือกระจายแสง ตอนที่เราทำทฤษฎีคลิปที่แล้วอ่ะเราจะมีรูปใช่ป่ะว่าถ้าเกิดแสงขาวมันผ่าน grating สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แสงขาวเขาก็จะเลี้ยวเบนนะคะกระจายแสงออกมา7สี ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองสีแดงโดยที่สีแดงก็จะเลี้ยวเบนได้ไกลที่สุดมากที่สุดก็คืออยู่ออกจากแนวกลางมากที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้ grating เขากระจายแสงแล้วนะคะ เวลาเราดูเหมือนกันเวลาทำโจทย์ grating นะคะเหมือนกันกับการทำโจทย์สลิดเดี่ยวกับสลิดคู่ เขาก็จะเกิดแถบมืดและแถบสว่างเกิดขึ้นเหมือนกัน เขาก็จะเกิดแถบมืดแล้วก็แถบสว่างเกิดขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ไอการเกิดแถบมืดแล้วเกิดไอการเกิดแถบมืดกับแถบสว่างเนี่ย นะคะเขาก็ใช้สูตร เหมือนกับสลิดเดี่ยวกับสลิดคู่ แต่ก็ต้องมาแยกว่าโอเค ถ้าเป็นสลิดถ้าเป็น grating เนี่ยแถบมืดจะหาได้จากอะไร แถบสว่างจะหาได้จากอะไร ถ้าเป็น grating นะคะ grating แถบสว่างจะหาได้จาก n lambda นะคะ ถ้าเป็น grating นะคะ เราจะหาได้แถบสว่างจะหาได้จาก n lambda ถ้าเป็นแถบมืดจะหาได้จาก n ลบ1ส่วน2 lambda นะคะ มาต่อ ทีนี้เราก็มาดูว่า เฮ้ย โจทย์ที่เขาให้มาให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ที่ให้มาให้ความยาวคลื่นให้ lambda มา lambda 1ผ่าน grating แถบสว่าง แถบสว่าง แปลว่าเป็น antinode เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแถบสว่างแปลว่าบริเวณนั้นอ่ะมันมีการแทรกสอดแบบเสริม แถบสว่างอันดับที่2อันดับที่2อันดับก็คืออันดับ n เท่ากับ2แถบสว่างแปลว่าใช้สูตร n lambda นะคะ เบนไปจากแนวกลางนะคะเบนไปจากแนวแถบสว่างเป็นมุม30 องศา แปลว่า30 องศานี่คือเซตานะ โจทย์บอกว่าจงหาจำนวนช่องต่อเซนติเมตรของ grating ที่ใช้จำนวนช่องต่อเซน จำนวนช่องคือค่า n n ใหญ่ไม่ใช่ n เล็ก n เล็กคืออันดับ n ใหญ่คือจำนวนช่อง grating เนี่ยมันต่างยังไงกับสลิดเดี่ยวกับสลิดคู่ต่าง สลิดเดี่ยวเดี่ยวคือช่องเดียวสลิดคู่คือมี2ช่องแต่ว่า grating เนี่ย grating เขา มีหลายช่องให้เรานึกถึงตัวอย่าง grating ก็คือแผ่นซีดี ไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยทันแผ่นซีดีไหมนะคะแผ่นซีดีที่เขามาห้อยหางช้างนั่นแหละเวลาที่เราสาเหตุที่เขาเอาแผ่นซีดีมาห้อยหางช้างเพราะว่าอะไรเวลาไฟส่องอ่ะมันจะกระจายแสงมันจะวูบวาบวูบวาบใช่ปะก็จะเห็นนะคะอันนั้นอ่ะเป็นลักษณะของการเกิดการเลี้ยวเบนของแสงผ่าน grating คือแสงเขาก็จะกระจายออกเป็นสีรุ้งนะคะ ทีนี้มาต่อนะคะเรื่องของเรา จำนวนช่องนะคะแปลว่า grating อ่ะมันคือมีจำนวนช่องหลายช่องมากนะคะ หลายช่องมากใน คือปกติแสงอ่ะมันต้องลอดผ่านช่องที่เขา scope ไว้ใช่ป่ะช่อง สมมุติใช่ว่า เกตติ้งของครูอ่ะมันกว้างทั้งหมดคือ1เซน แต่ใน1เซนอ่ะมันมีหลายช่องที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 กันเนี่ยคือการหาจำนวนช่องว่าใน1เซนอ่ะ grating มันมีกี่ช่อง ต้องดูหน่วยด้วยต่อ1เซนติเมตร เวลาตอบต่อ1เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ โจทย์ให้เซตามาดังนั้นสูตรต้องเป็นเซตาเราก็เขียนสูตรก่อนนะคะเราใช้สูตร ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะคะอันแรกเริ่มคือ d sin เซตานะคะแถบอะไรแถบสว่างเท่ากับ n ลำดา คือครูจะบอกว่านักเรียนอาจจะเห็นครูเขียนตัว A ตัว D นะคะให้นักเรียนเรียนรู้ว่ามันคือตัวแปรเดียวกันคือสมัยก่อนอ่ะเขาจะใช้ตัวแปรเป็นตัว D นะคะแต่ในหนังสือนักเรียนอ่ะ บางอุปกรณ์เขาจะใช้เป็นตัว A ถ้านักเรียนไปอ่านหนังสือนะคะที่เป็นโจทย์ฟิสิกส์สมัยก่อนคือโจทย์ฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีรูปแบบซ้ำๆเดิมถ้าเรียนทำโจทย์ไปเรื่อยๆนะคะเขาเวลาเฉลยดูตัวอย่างอ่ะเขาก็จะใช้ตัวอักษรตัว D นะคะเป็นตัวบอกระยะห่างอันนี้รู้ไว้นะ อันนึงก็คือ dx ส่วน L แต่ d กับ a คือตัวแปรเดียวกันนักเรียนจะใช้ d หรือใช้ a ก็ได้ไม่ผิดนะคะแต่ให้เรียนรู้ไว้ว่า โอเคมันคือระยะห่างนะถ้าเป็นสลิดเดี่ยวก็คือความกว้างของช่องสลิดนั้นถ้าเป็นสลิดคู่ก็คือระยะห่างระหว่างสลิดทั้งสองช่องนะคะ ทีนี้ให้เซตามาต้องใช้สูตรเซตาดังนั้นเราเริ่มว่ามันเป็น d sin เซตา เท่ากับ n แลมดาอ้าวครูไม่เห็นมี n ให้ผมหาอะไรแล้วผมจะหายังไงให้เรารู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ไอ ระยะช่องของเราเนี่ย นะคะ d เนี่ย มันหาได้จาก1ส่วน n ใหญ่ n ใหญ่คือจำนวนช่องนะคะ n ใหญ่คือจำนวนช่อง เราก็เปลี่ยน d เท่ากับ1ส่วน n เปลี่ยน sin เซตาคือ30นะคะ เท่ากับ n n คือแถบสว่างอันดับ2แลมดาคือ500นาโน นาโนลบ9เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เรียนจะผิดส่วนใหญ่คือตรงนี้ ไซน์30บางคนแทน30ไปเลยไม่แทนค่าไซน์นะคะมันคือไซน์30นักเรียนต้องหาค่าไซน์30ก่อนเราค่อยแทนค่าไซน์30คือ1ส่วน2เราก็ค่อยแทนนะคะเราจะได้1ส่วน n คูณกับ1ส่วน2นะคะเท่ากับ 2คูณ500คูณ10กำลังลบ9เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ หา n คิดเลขนะคะ กลับไปกลับมาได้1ส่วน2คูณ2คูณ500คูณ10กำลังลบ9เวลานักเรียนตอบให้นักเรียนระวังว่าเป็นหน่วยอะไร มันเป็นต่อเซนติเมตร แปลว่าข้างล่างหน่วยข้างล่างเซนติเมตรคือ cm 10กำลังลบ2นักเรียนต้องกัน10กำลังลบ2เอาไว้เป็นหน่วย โจทย์ไม่ได้ถามต่อเมตร โจทย์ถามต่อเซนติเมตรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงนะคะ คิดเลขแบบง่ายๆนะคะ2คูณ2ได้4 4คูณ500แบงค์500 4ใบ 2,000 คูณ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม10กำลังลบ9 10กำลังลบ9นะคะเราจะดึงเราจะแยกนะคะเราจะแยก10กำลังลบ9เป็น10กำลังลบ2กับ10กำลังลบ7เฮ้ยทำไมต้องเป็น10กำลังลบ2กับ10กำลังลบ7อะครูอ๋อ มันเป็นเซนติเมตรนักเรียนเห็นยังว่าเราต้องการ10กำลังลบ2ให้มันเป็นหน่วยเซนติเมตรตอนเนี้ยเรามี10กำลังลบ2แล้วนี่เซนติเมตรของเรา เอาเซนติเมตรนี้ไว้อยู่ตรงนี้นะ10กำลัง7เนี้ย10กำลังลบ7อยู่ข้างล่างตบขึ้นข้างบนเป็น10กำลังบวก7 n เท่ากับ10กำลัง7แปลว่ามี0 7ตัว1 2 3 4 5 6 7ส่วนด้วย 2,000 10กำลังลบ2ก็คือเซนติเมตรนี่ไงมาแล้ว เปลี่ยนเลยเปลี่ยนพหุคูณเป็นคำอุปสรรคเลยเรียบร้อย จะผิดตรงนี้แหละ ตัด0ตัด0 0ตัด0 0ตัด0 1 2 3 4 0 4ตัวคือหมื่นหมื่นหาร2พ่อให้เงินมา10,000แบ่งคนละครึ่งได้คนละ 5,000 ก็ได้ n เท่ากับ 5,000 เซนติเมตรตัวนี้10กับเซนติเมตรตัวนี้กำลัง1ตบขึ้นมาข้างบนได้ เซนติเมตรกำลังลบ1ต่อ เหมือนเดิมนะคะครูก็จะให้นักเรียนทำข้อสอบเหมือนเดิมนะคะวันนี้มี คลิปนี้มีแค่2ข้อ มีแค่ทำให้ดูแค่2ข้อนะคะคือโจทย์ของคลื่นเชิงแสงอ่ะเขาก็จะมีหลากหลายแต่หลักๆอ่ะคือนักเรียนจะต้อง รู้ก่อนว่าอุปกรณ์นั้นอ่ะเวลาทำนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าอุปกรณ์นั้นอ่ะคืออุปกรณ์อะไรสลิดเดี่ยวสลิดคู่หรือว่า grating นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวพูดคร่าวๆนิดนึงว่าเดี๋ยวเราจะมีสอบปลายภาคนะคะครูก็จะสอบทั้งหมด4บท เนื้อหาการสอบอะไรเงี้ยก็อยู่ในใบงานของเรานะคะก็อันเนี้ยจบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบทแสงเชิงคลื่นก็เดี๋ยวให้ครูให้นักเรียนส่ง ใบงานทั้งหมดนะคะ ให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนึงนะคะก็ว่าวันไหนก็ไปแล้วบ๊ายบาย